บรรยากาศข้างนอกนะคะวันนี้ ฝนหยุดแล้วแดดเริ่มออกแล้วค่ะ พี่นิ่งครับ พี่นิ่งพี่นิ่งกินอะไร พี่นิ่ง พี่มอร์นิ่งคะพี่มอร์นิ่งกินอะไร พี่มอร์นิ่งนี้จะมี น้องหมานะคะ น้องหมาอีกตัวน่าจะเป็นตัวผู้
มาแลนมาแลนมาแลน
มานั่งเฝ้ากัน
มาแลนมันโกรธมาแลนมันโกรธแปลว่ามาแลนมอมแมมว่ะมาแลนโกรธ
พี่นิ่งคะ
มาแลนมันโกรธ
พี่นิ่ง พี่นิ่ง จ้าเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋ลูก มันกินอะไรอ่ะ
ให้อีกดูแล้วมาแลนบอกดู
เขาเหมือนเขาใส่ถุงเท้านะคะเท้าเขาสีข้างนี้คือ
แม่โทรศัพท์เราหายไปไหน
เป็นสีขาว วันก่อนเขาก็มาเจาะท่อระบายน้ำตรงนู้นว่าจะตัดต้นไม้นี้ออกอยู่นะคะจะได้มองเห็นบ้านเพื่อนบ้านด้วย ต้นไม้เยอะมาก โอ้ย ดูดวงอาทิตย์ยังไม่ตกเลยตอนนี้กี่โมง ตอนนี้น่าจะประมาณ5 โมงนะคะดวงอาทิตย์ยังอยู่สูงเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศเสียงนก พี่นิ่งไปไหนอะ พี่นิ่งไปไหนคะ อ๋อไปกินน้ำ โอ้ตรงนั้นเปื้อน ใส่ฝนสาด เดี๋ยวเอาน้ำ เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อน สงสัยฝนสาด พี่นิ่งคะ พี่นิ่ง นี่บ่อปลาพอดีว่าข้างล่าง ข้างล่างเขาจะแบบ น่าจะรั่ว มันซึมค่ะเพื่อนๆ I love Thailand เนี่ย อันนี้เพาะหมากอยู่นะคะอันนี้หมากสวยงาม ตัวนี้เพาะหมากสวยงามอยู่